ขึ้น
อย่าหยุดอย่าหยุดทุกคน
ใช่ทุกคนต้องกดด้วยนะวันนี้นะสองหลอดร้อยเก้าสิบแปด วันนี้เราเจอทุกวันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันอีกน้องชาลอต่
ใช อันนี้คือไม่ถึงไม่ถึงสี่วันคือส่งส่งพรุ่งนี้เลย
ส่งพรุ่งนี้เลย หมายถึงโฟมมาเหรอเปล่าไปต้มก่อน
ฮะ
<laughs>
อย่าพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวเขาเชื่อนะ
ให้ต้ม เอ้ยมีเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งเลย
เนี่ย
สองหมื่นแปดนะทุกไอ้สองแสนแปดนะทุกคน
เฮ้ยทุกคนสอง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เออ อ่าเร็วสามแสนเดี๋ยวจะโชว์หน้าพี่ถังพี่โอมให้ทุกคนเห็นว่าเบื้องหลัง
ถูก
การตลาดของเซริเซ่หน้าตาเป็นยังไงเออ
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวยอดไม่ขึ้น อย่าอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวยอดไม่ขึ้นนะ
เออ
อย่าพูดในการที่หลัง
ยอดไม่มาเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยสองแสนแปดแล้ว
เฮ้ยขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้น
อยากเจอหน้าพี่รถถังกับพี่โอมหรือเปล่า
ถ้าอยากเจอตัวตึงการเต้นต้องต้องกดชำระเงินนะคะ
เอ อ ใช่เดี๋ยวพี่รถถังกับพี่โอมมาเอาตรงนี้ออกเลยเต้นเลย
ถังเข้าไปก็เต็มเฟรมแล้ว
ฮะ
ถ้าอยากถ้าอยากรู้ว่าวันนั้นได้ไปกินข้าวกับพี่ปัดเนี่ยพี่โอมเต้นยังไงเนี่ย
นะ
เออ
อะไรนะ
ไปเรียนอะไร
อุ้ยยอดมาไวมาก
ใครอยากเห็นพี่ถังกับพี่โอมเต้น
ไปถ่ายคอนเทนต์ค่ะไปถ่ายคอนเทนต์ค่ะ
โดยที่เอาเคาน์เตอร์ตรงนี้ออกถึงให้ถึงสามแสนช่วยกันกดให้ถึงสามแสนเดี๋ยวมาเต้นให้ดู
เหลืออีกสิบนาทีเองนะ
สิบนาทีเลิก
อุ้ยสิบนาทีเอง
สิบ
ไลฟ์
นะทุกคน
นาที อีกแค่พันเก้าเอง
จริงเหรอ
มันมัน
เฮ้ยไม่ใช่อีกแค่หมื่นเก้า
วันนี้เลิกไลฟ์ตรงเวลานะ
อะไรล่ะ นี่แหละเห็นไหมทุกคน จิ้มใจจบ
อยากเห็น อยากเห็นท่าเต้นขอบคุณค่าแบบพี่ใหม่พัชรี
เขาว่าไง ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไงอ่ะ
เต้นยังไงเต้นยังไง
อ่ะเปิดเปิดสิ
ไหนพี่ใหม่
เต้นเต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ของของพี่มิ้นท์อะ <laughs> ตลกตัวเองว่ะ
เต้นไปเต้นมาเหมือนเป่าแคนกันนะ
ไม่นี่ถ้าหนีบแบบหนีบหนีบแบบว่า
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายทุกคนกดตะกร้าจะได้ถึงสามแสนในวัยอัน
ป้าเมียมาเลยอาย
ไหนค่ะ
นี้คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเพราะว่าอ่อนโยนแล้วก็ดีราคาคือแบบดีมากๆช่างให้เต้นเนี้ย
มึงพิมพ์ว่าค่าขอบ อันบนเนี้ยหาอันนั้นนะ เออ
อ๋อ
อ่ะขายของข้าง ดู YouTube เหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้
นี่คือท่าเต้นเขาเหรอ โอ๊ย
ได้เหรอ ได้เหรอ
ไม่ไม่
อ๋อ
นี่โอมถังชาลอตนะยืน ยืนสามคนอันนี้ป้าไม่ไหวนะ
นี่ค่ะทุกคนดูค่ะเราจะให้ชาลอตเต้นท่านี้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเกินไป
เห็นไหมโฟกัสไหม
ไม่แฟนคลับขอมานะอันเนี้ย
ไม่ อ่ะเข้าอีกใช่ไหมอ่ะ
โอ้ อะกดตะกร้าใช่ไหม
กดตะกร้า
เออเฮ้ย
แล้วอย่าไปทำกัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มันต้องแรงขนาดนั้น
มันยังไม่ถึงไง
มันต้องมีช่วงเอวด้วยไง
เออ
เนี่ยอยากให้อยากให้ถึงก่อนที่จะได้หมดเวลาเพื่อที่ว่าหนึ่งจะได้เต้นถ้าขอบคุณค่ะให้ทุกคนแล้ว
ใช่
แล้วก็พี่โอมกับพี่ถังเข้ามาเต้นให้ดู
สามคน <laughs> เออเออเออ
ไม่เห็นหรอกว่านี่บังไง <laughs> แต่เบื้องหลังอะ
ไม่เวลาเราเต้นนะยอดจะไม่ขึ้นโอ้ขึ้นแล้ว
เฮ้ยขึ้นแล้ว
แปดพัน
อีกเก้าพันทุกคนแล้วทุกคนแล้วอีกเก้าพัน
อีกแปดพัน
ทุกคนไปนอนได้เลย
ยังยังอย่าเพิ่ง ชำระเงินก่อน
เออ เต้นไงวะ
คือตอนนี้อยากรู้แล้วว่าในแก้วน้ำพี่ปัดมีอะไรอะเปิดดูได้ปะ
มีคนบอกสุดกว่านี้ได้นะ
จริงเหรอทุกคนมีคนอยากรู้ว่าในแก้วพี่บัตรมีอะไร
น้ำเปล่าไง
น้ำน้ำเปล่า
พี่ปัดจ้างพี่ลำไยมาสิหนูอยากเต้น
ชาลอตมาหน้าเวทีเลยใช่ไหม
หนูอยากเต้น
พี่บัตรเคยจะจ้างแล้วแต่คิวไม่ได้
ทริปเซลิเซ่ที่ ที่ภูเก็ตนะคะมีพี่ลำไยนะคะ
หนูเต้นเพลงอย่างนี้ไม่ได้หนูเต้นได้แต่เดจายู
ใช่ แน่
ต้องล่วงหน้า
ภูเก็ตไปเปล่า
เมื่อไหร่อ่ะ ว้
เออ
เฮ้ยเราเป็นธีมลูกทุ่งดี
า
พี่โอมเอาความคิดปอไปแล้วเนี่ยจ้างปอแล้วแล้ว
กว่า
อะไรนะ
ภูเก็ตเป็นธีมลูกทุ่ง
อะไร อะไร
ทีมลูกทุ่งใช่ไหม
อะไร อะไร
เฮ้ยจัดทีมงานกาชาดเหมือนที่เราเคยจัดอะถัง
โอ้ยสองแสนอีกห้าพัน
อีกห้าพันจะได้เห็นพี่รถถังกับพี่ชะโอม
อีกห้าพัน
พี่ถังอยากเต้นเหรอ
เต้น เอาเคาน์เตอร์ออกด้วย
อีกสามนาทีไม่รู้จะทันหรือเปล่านะอีกห้าพัน
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิไม่ทันหรอก
เออ
พี่ถังไม่ต้องเลยอีกสี่นาที
แต่ อ้าวทุกคนเร็วเร็วอีกห้าพันอีกห้าพัน
ไหวเนาะทำไมสี่ชั่วโมงถึงไหวจัง
ใช่ไหม
ไหวสนุก
เรา enjoy กัน
ไว้เนาะเดี๋ยวโทรไปบอกพี่อุ๊อีกสามชั่วโมงต่อเลย
ขอต่อได้ไหม
ได้สิเอาสิเอาสิ
อ่า
เอามาล่าโทรเลย
อยู่ยาวๆไปเลยอยู่ยาวๆไปเลย
เออ
อีกแค่ห้าพัน
แถมสักครึ่ง
อีกแค่ห้าพันมาเร็ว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 ทุกคนทำได้ใครที่กำลังมองหาโฟมล้างหน้าที่มีคุณภาพนะคะราคาดีราคาน่ารักนะ
อ่ะถ่ายแล้ว
พี่โอมเต้นก่อนเมื่อกี้
เออ
ไม่ได้เปิดหน้าเดี๋ยวคนหายหมดเลย
อยากล้างหน้าแล้วไม่ใช่อะไร
อ๋อ
อยากใช้โฟมล้างหน้าไงแต่มันยังไม่ถึง
ยังเดี๋ยวก่อน
จะรอเต้นก่อนเหรอ
สาม อีกห้าพัน
อีกห้าพันทุกคนเดี๋ยวจะล้างหน้าให้ดู
อีกห้าพันอีกห้าพันอีกห้าพัน
อีกห้าพัน
มีไหมล่ะก็ต้องมีนะ ถ้าในแพ็คในในแพ็คเราอะมี
มันจบการทำการสร้างหัวใจจะได้ภาษาว่าท้อง
เออ โอ้มันมากมันมาก อ่าทุกคนอย่ามัวดูน้องชาลอตเต้นเพลินกดตะกร้าด้วยกดตะกร้าด้วยสองหลอดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทโฟมล้างหน้าเซริเซ่นะคะเป็นโฟมเนื้อครีมนะใช้แล้วเหมือนกับว่าบำรุงหน้าไปในตัวเลยเป็นโฟมไฮยานะมีไข่มุกมีน้ำมันมะกอกเออมีน้ำแร่มีไฮยามีสารสกัดจากเปลือกสนมีทันสมิกนี่เออ
แน่เด้อ
หนึ่งหลอดเก้าสิบเก้าบาทมีค่าส่งแต่ว่าวันนี้สองหลอดส่งฟรีแล้วถ้าใครกดนะมีได้คูปองด้วยบางคนได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทรีบเลยรีบเลยจ้าเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นใช่ป่ะที่มีคูปองอ่ะ
ใช่ใช่
โอเค
อีกสี่พันจ้า
เออไอ้ข้างหลังก็เต้นไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปสลบแน่นอนคืนนี้
ตลกตลก
มีคนบอกพี่ชาดีดมากค่ะ
กินท่อมมาค่ะ
เปล่ากินยำปลากระป๋องมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
มีแรงเลย
ความจริงแล้ว นี่
กินข้าวมาไง
น้องชากินข้าวไหม กินเถอะเออหิวใช่ไหมเนี่ยพี่ถังทำก็มานั่งกินใช่ป่ะหนึ่งจานกินหมดไปปุ๊บ ขออีกจานหนึ่ง <laughs> สองจาน
ช่วงนี้กินเยอะช่วงนี้กินข้าวเยอะมาก
กินข้าวสองจาน
เฮ้ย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 ไป
อ่าอุ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอ้ยเอ้ยมัน เจ็ด
สามพันสาม
อีกสามพันเร็ว
เอ็กสามพันพอจันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า
เขาบอกทีมงานน่ารักขอบคุณค่ะ
ที่เคยจอดคนเดียวกันกับที่ใส่ตะกร้าสบู่ไม่ทันละค่ะคุณทุกคนค่ะ
คนนี้แหละ
คนนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราพร้อมกันแล้ว
ราคาดีมากวันนี้ใช่ทุกคนบางคนได้คูปองด้วยลดไปห้าสิบบาทลดไปหกสิบบาทก็มีทุกคนนี่
เดี๋ยวไลฟ์หน้าขายหลอดละเต็มราคาเลย
มีค่าส่งด้วยเออปกติหลอด
ถูก